สวัสดีค่ะวันนี้ลุงอ้วนรับขนย้ายจะพาไปดูนะคะ ย้ายของบ้านชาวต่างชาติ แล้วบอกเลยลูกค้ามีของรักของหวงของที่ทุกบ้านมี เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีทุกบ้านคือนั่นคือเฟอร์นิเจอร์ไม้อ่ะโอ้อะไรที่มีทุกบ้านแน่แน่รู้นะรู้นะว่าคิดอะไร แต่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ ที่พ่อแม่ทุกคนห่วงเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเตียงไม้แหย่งไม้โต๊ะไม้นะคะ วันนี้ลูกค้าบอกว่าฉัน love ไม้มากๆ ช่วยขนของทั้งหมดที่ฉันรักฉันห่วงเนี่ยไปให้ทีตัวนี้นะคะ เป็นโต๊ะที่ลูกค้าห่วงที่สุดนะ เราจะมาดูว่าเราจะมีเทคนิควิธีการย้ายยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะแยกส่วนตัวโต๊ะทานข้าวนะคะ ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ลูกค้าก็คือยืนจิกประกบแล้วนะ คือขนดีๆนะ ฉันดูเธออยู่ ฉันดูเธออยู่ ก็จะเอาคอปนะคะ มาวางไว้บนผ้าก่อนพักไว้เนาะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะคะ พี่ๆเขาก็จะยกไปไว้ที่รถนะคะ โอ้โห พี่บอยเราจะโชว์เดียว ไม่ไหว ต้องใช้สองคนเห็นอันเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหนักมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็เอามาประกอบไว้บนรถนะคะ เพื่อที่จะขนไปบ้านหลังใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นครอบหัวโต๊ะนะคะ ที่เราถอดออกมาไว้เมื่อกี้นี่เราก็จะมีผ้ารองไว้ให้ลูกค้าเพื่อไม่ให้เกิดรอยนะ แล้วก็ใช้คนยกกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6พอมาถึงที่รถนะคะ ก็จะต้องมาคิดว่าเอ๊ะจะขึ้นยังไงจะลงยังไง ในการขนย้ายเนี่ยคือต้องใช้ทั้งทักษะในการขนย้ายแล้วก็ใช้สมองนะ ไม่ได้ใช้แรงเดี๋ยวทุกคน คือใครที่บอกว่าขนย้ายคือใช้แค่แรงบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะทั้งใช้ทั้งทักษะความสามารถประสบการณ์ แล้วก็ใช้สมองในการคิดว่าจะยกของยังไงให้ลูกค้าให้ของลูกค้าเนี่ยไม่แตกหักเสียหาย แล้วก็อยู่ในสภาพเดิมพลิกแพลงยังไงจะเอาของไปให้ได้หมดนะคะ อันนี้ก็คือพี่นนท์บอกว่าขาสั่นพับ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 แล้วนะ เมื่อไหร่จะหาล็อกลงได้สักที ตัวนี้นะคะ ก็จะประกอบสลักด้วยแค่น็อตตัวเดียวนะ บ้านไหนที่มีโต๊ะมีเก้าอี้แบบนี้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่า คือแม่รักแม่ห่วงแค่ไหนย้ายไปกี่บ้านก็ต้องเอาไปสำหรับวันนี้ลุงอ้วนรับขนย้ายไปก่อนนะคะ ใครมีโต๊ะไม้ที่บ้านคอมเมนต์มาหน่อยนะ